ติ้งนองติ้งนองสรงสีหวานหวานราคา 2 เมตรนะคะ 1,400 ส่ง 50 บาท ส่งมาแล้วทั่วไทย แต่ว่ายังมีคุณผู้ชมต้องการอย่างต่อเนื่องทักมาหลังไมค์นะคะ ก็กำลังจัดส่งให้อำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมค่ะ ได้สรง5ตะกอไปแล้วแต่ว่าต้องการสรงสีหวานก็เลยนะคะ ไปที่ร้านแล้วก็ถ่ายให้ชมแบบนี้ แต่เผื่อว่าคุณผู้ชมทุกท่านที่เพิ่งเข้ามาชมหรือว่าจะมาชมคลิปนี้ 2-3 เดือนนะคะ ก็ถามไถ่สรงสีหวานว่าณปัจจุบันยังมีสีอะไรเหลืออยู่ก็สามารถทักแชทนะคะ to add ไลน์กับไกด์แพทได้ในคลิปนี้นะคะ เป็นผืนณปัจจุบันคือมี 7 สีนะคะ ให้เลือกเบอร์ 1เนี่ยค่ะสรงสีหวานจะสวยมากนะคะ การทอนี้ถือว่า บอกได้คำเดียวว่ามันสวยนะมันหวานสมกับเป็นสรงสีหวานนี่เบอร์ 2นะคะ มีให้ชม 7 สี 7 ผืน แล้วแต่ความชอบนะคะ นุ่งสดนะคะ หรือว่านุ่งโจงกระเบนก็ต้อง 3.5 หรือว่า 4 เมตร แล้วแต่ความตัวใหญ่ของคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ แต่ว่าซื้อได้ก็คือซื้อได้ที่ 2 เมตรกับ 4 เมตรนะคะ 2 เมตรอยู่ที่ 1,400 บาท ส่ง 50 บาท มีบริการเก็บเงินปลายทางจะเก็บเพิ่ม ก็ต้องมาคุยกับคุณผู้ชมจะซื้อ 2 เมตร หรือว่า 4 เมตร ในคลิปนี้ให้ชมให้เลือกใน 7 สีนะคะ มีเลือกไปแล้วจากอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนม เผื่อว่ามีบางคนอยากสนใจอยากได้สรงไหมนะคะ ทอหางกระรอกสีสวยมันวาวแบบนี้ไหมแท้ทอมือจากจังหวัดสุรินทร์ค่ะ เพราะฉะนั้นสนใจในคลิปนี้นะคะสรงสีหวานหวานราคา 1,400 บาทสำหรับ1คูณ2เมตรนะคะ อยู่ที่ 1,400 บาทนี่แหละค่ะ แล้วก็ส่ง 50 บาทเป็น 1,450 บาท ถ้าเกิด 2 เมตร ก็อย่างที่บอกค่ะว่า 2,800 นะคะ สวยไหม นี่เลยนะคะ ให้ชมกันแบบสีจริงเป็นแบบนี้นะคะ สนใจก็ทักไกด์แพทมานะคะ ทวนอีกครั้งหนึ่งสำหรับ 7 สีให้เลือกนะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าคุณผู้ชมชอบสีอะไรนะคะ บริการเสริมเย็บริมหรือว่าเย็บเป็นผ้าถุงติดกันได้เลยนะคะ มีค่าบริการ 20 บาทค่ะ สนใจ 0812571709 0812571709 เก็บเงินปลายทางอยู่ที่คุณผู้ชมสะดวกนะคะ โอนเงินได้หมดเลยค่ะ สนใจติดต่อไกด์แพทมาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ กดถูกใจให้ด้วยค่ะ